สวัสดีเจ้าลูกกาทุกคนอยู่กับน้องหยาแหมแล้วเนาะวันนี้เจ้าน้องหยาอยู่ที่โครงการเซนต์เนเจอร์ 8 หมู่บ้านศรีวังทานของเฮานี่เองนะเจ้า วันนี้หลังจากที่ลูกกาเจ้าหลายคนเลยตักมาถามน้องหยาว่า คลิปแต่ละคลิปบ่าทายที่บ้านของโครงการ QDHouse มันก็น้องหยาเนี่ยอย่างหญ้ามันถึงงามปลูกจะได้ดูแลอย่างใดวันนี้เจ้าน้องหยาจะมีคำตอบมาให้ลูกกาเนาะวันนี้น้องหยาจะพาลูกกามาดูวิธีการปลูกหญ้าเนาะขั้นตอนแรกเลยเขาเริ่มต้นเนี่ยอย่างใดแล้วก็ดูแลรักษามันอย่างใดเนาะวันนี้น้องหยาจะพาลูกกานะเจ้ามาดูกันว่าเปิ่นเนี่ยจะได้พ่องคนสวนอ้ายสวนของโครงการ QDHouse ของเขามีวิธีดูแลแล้วก็ปลูกหญ้ากันอย่างใดเนาะอยากรู้ตามน้องหยามาเลยเจ้าลูกกา เจ้าลูกค้าในส่วนแรกเนาะน้องหยาจะปาลูกค้าค่ะมาดูขั้นตอนวิธีการปลูกหญ้าของเฮานะคะหญ้าของโครงการ QDHouse ของเฮานะคะที่ใจปลูกเป็นสนามหญ้าแถมฮือบ้านลูกค้าทุกๆคนนะคะเฮาจะใจในส่วนของหญ้านวลน้อยนี่อย่างอ่ะน้องหยาใจหญ้าอื่นบ่ได้กาหญ้ามาเลเซียบ่ได้กาเจ้าในส่วนของที่เฮาเลือกในส่วนของหญ้านวลน้อยเนี่ยเนาะเพราะว่าเปิ่นทนกับแดดเจ้าลูกกาแล้วก็ทนกับเวลาเขาเหยียบย่ำนะคะตรงนี้เนาะมันก็จะได้ติดแล้วก็อยู่กับลูกกาไปนานๆนะคะเขาก็เลยเลือกใจเป็นหญ้านวลน้อยนะเจ้า เจ้าลูกค้าขาในวิธีการขั้นแรกเนาะก่อนที่เขาจะได้ปลูกหญ้ากันเจ้าเขาก็จะได้บอกคือ คนสวนของเขาเนาะค่ะทำการเก็บเอาเศษกระเบื้องเนาะเศษก้อนหินหรือว่าเศษพลาสติกต่างๆนะคะที่มันอยู่ในส่วนของบริเวณ รอบบ้านที่เขาจะทำการปลูกหญ้านะคะตรงนี้ต้องทำการเก็บออกคือหมดนี่อย่างอะน้องหยานี่อย่างต้องเก็บออกอะเฮาบอกเก็บบ่ได้กะบ่ได้บ่ได้บ่ได้เลยเด็ดขาดนะเนี่ยอย่างก็เนี่ยอย่างถึงบ่ได้เพราะว่าเดี๋ยวอะเฮามีการเกลี่ยหน้าดินเรียบร้อยเนาะเฮาก็จะเติมดินเข้าไปนะคะลูกค้าเฮาเติมดินเข้าไปแล้วเนาะแล้วเฮาบ่ได้เอาเศษอย่างมูนี่ออกนะอนาคตเนาะฝนตกก็หดน้ำไปนะมันจะเกิดเป็นหลุมเป็นบ่อขึ้นมาเพราะว่าดินตังบนน่ะมันยุบตัวเนาะแล้วหญ้าของเฮาอ่ะมันก็จะรากมันก็จะบติดนะคะก็จะไปเอ้าอยู่กับก้อนหินหญ้าอย่ามันก็เลยจะทำให้หญ้าเฮาบาดติดกับดินนะเจ้าอันนี้สำคัญมากเลยในส่วนของข้อแรกลูกค้าก็ต้องเอาเศษที่มันแบบใจดินเนาะกระเบื้องสังกะสีขยะต่างๆเขี่ยออกคือหมดเลยเจ้า แล้วก็ต่อไปเคลียร์หน้าดินเรียบร้อยแล้วอยากจะได้ต่อน้องยาในส่วนของตรงนี้นะเจ้าก็จะเป็นการ เคลียร์หน้าดินเรียบร้อยแล้วเขาก็จะปรับหน้าดินเจ้าลูกกาคือมันสม่ำเสมอเนาะโดยการที่เขาก็จะกิ้ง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 ลูกกิ้งไปเนาะตรงนี้แล้วก็ทำการโรยปุ๋ยก่อนที่เขาจะเอาหญ้าคุ้มมานะเจ้าในส่วนต่อไปเนาะเขาเคลียร์หน้าดินเรียบร้อยละปรับหน้าดินเรียบร้อยละก็จะเป็นวิธีการปลูกหญ้าค่ะง่ายขนาดลูกกาเขาก็แค่เอาหญ้าที่เขาซื้อเปิ้นมาเนาะวางไว้ให้มันได้ระดับกันนะเจ้าตรงไหนก็บ่ได้ยาวไปก็ปีคนสวนเขาก็ทำการตัดตัดตัดต่อเพื่อตัดแต่งให้มันสวยงามแล้วก็ได้ พื้นที่ขนาดของเขานะเจ้าก็จะมีการปูหญ้านะเจ้าตรงนี้ปูเรียบร้อยแล้วลูกกาเจ้าปูให้ทั่วบ้านแล้วเนาะได้หญ้าฮือติดกับดินของเขาทุกตีที่เขาทำการจะปลูกหญ้าแล้ว ขั้นตอนต่อไปเจ้าลูกค้าหญ้าอย่างโตนะน้องหยาปูหญ้าไปแล้วอ่ะเราปีต้องหญ้าอย่างต่ออันนี้เจ้าจะเป็นการ เขาจะทำการเนาะเขาจะมี เครื่องของเขาก็คืออุปกรณ์เนาะอุปกรณ์ช่วยงานของเขาก็คือตีบดดินเจ้าลูกกาลูกกิ้งนี่เองเขาก็จะทำการกลิ้งกลิ้งกลิ้งไปนะคะคือหญ้าที่เขากำลังปลูกนะคะมันแน่นแล้วก็หากมันติดกับดินได้เร็วขึ้นอ้าวน้องหยาบ้านปีหลังน้อยเดียวอ่ะปีอ่ะต้องซื้อเครื่องกลิ้งดินขนาดนี้เลยกะปีใจแค่เตือเดียวเองอย่าบาซื้อได้ก็บาใจลูกกิ้งได้ก็ได้เจ้าสำหรับบ้านลูกกาหลังไหนเนาะที่แบบมีพื้นที่บอกกว้างจะอีเนาะหรือบ่ได้ทำเป็นแบบสนามหรือว่าโรงแรมสนามกอล์ฟอย่างเงี้ยเนาะกับบ่จำเป็นจะต้องใจแบบลูกกิ้งอย่างงี้ก็ได้ค่ะแค่เฮาใจกระบอกเสียมเนาะที่มันเฮามีเนาะลูกค้าตอกตอกตอกอย่าหน่อยก็ได้เพื่ออย่างให้มันดินกับหญ้าเฮาอะหญ้าที่เฮาปลูกอะมันกระแทกกับดินแล้วก็เป็นการแบบว่าดินเฮาแน่นหญ้าเฮามันติดกับดินเจ้าอันนี้ก็จะช่วยลูกกาได้นะคะ เจ้าลูกกามาถึงขั้นตอนสุดท้ายเนาะในเมื่อเฮาปลูกหญ้าเรียบร้อยแล้วกลิ้งหญ้าปรับหญ้าให้มันแน่นแล้วตรงนี้เนาะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากน้องอยากจะฮ้องว่า7วันอันตรายก็ได้เลยนะเจ้าก็คือว่าเขาจะทำการโฮดน้ำมันนะคะคือ ธาตุไนโตรเจนกับมันเนาะในส่วนตรงนี้เจ้าลูกค้าก็คือสำคัญมากเลยเขาก็จะทำการลดน้ำเนาะเวลาลดน้ำในช่วงแรกนี้เนาะเขาก็จะทำการเดินถอยหลังเจ้าลูกค้าแบบฉีดฉีดฉีดไปแล้วก็ถอยหลังถอยหลังอีเนาะเพื่อที่ว่าเขาอ่ะจะได้ฉีดน้ำให้มันทั่วถึงเนาะแล้วก็ในส่วนของ7วันแรกนี้น้องอยากขอแนะนำลูกกาเลยเจ้าคือหดน้ำบ่อยน้อยหนึ่งก็คือเจ้าแล้วก็แรงไปเลยนะคะเพื่อที่จะฮือหญ้าเฮาเนาะได้น้ำตีเพียงพอแล้วก็จะฮืออะอย่างก็ ฮากมันนะคะติดกับดินได้เร็วขึ้นนะเจ้า เจ้าสำหรับข้อ2นะคะก็คือการฮื้อปุ๋ยนั่นเองเจ้าลูกค้าน้องหยาเนี่ยอย่างต้องฮื้อปุ๋ยตัวหญ้าบ่ต้องฮื้อปุ๋ยก็ได้กะหญ้าก็จะเป็นเหมือนพืชชนิดหนึ่งลูกค้าเจ้าต้องการสารอาหารเนาะตรงนี้น้องหยาก็จะขอแนะนำลูกค้าเนาะฮื้อปุ๋ยมันตัวเนาะใช้ปุ๋ยสูตรอย่างนั้นน้องหยาตรงนี้น้องหยาแนะนำเป็น 46/00 ก็คือปุ๋ยยูเรียเฮาปกตินี่เลยเจ้าในเมื่อ สนามหญ้าของเฮามันอาจจะมีวัชพืชปะปนอยู่พ่องเนาะลูกค้าอันนี้น้องหยาขอแนะนำให้ลูกค้าถอนเอานะคะมันถอนมันเด็ดออกน้อยหนึ่งนะเจ้ามันจะได้มีสนามหญ้าตีสวยงามนะคะแล้วก็ในส่วนข้อสุดท้ายท้ายสุดในการดูแลตรงนี้เนาะน้องหยาก็จะแจ้งลูกค้าว่า เฮามีสนามหญ้าที่สวยงามเรียบร้อยแล้วน้องหยาก็จะแนะนำให้เฮาตัดมันตัวนะคะถ้ามันสูงเกินไปตรงนี้จะบดีเลยนะคะลูกค้ามันก็จะบ่ได้เป็นสนามหญ้าที่สวยงามมันจะเป็นหกไปหยาเนาะแนะนำเลยเจ้าตัดหญ้าอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งเพื่อจะมีสนามหญ้าที่สวยงามแล้วก็จะบ่ได้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์มีพิษนะเจ้ายิ่งโลกยิ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์มีพิษเช่นงูเนาะตะเข็บตะขาบตรงเนี้ย จะมาสร้างบ้านหรือว่ามาอยู่ได้เลยเจ้า เจ้าลูกค้ามาถึงสุดท้ายท้ายคลิปน้องหยาขอขายของน้อยหนึ่งนะเจ้า ในเมื่อเฮาอ่ะมีหญ้าที่สวยๆแล้วเนาะเฮาก็ต้องดูแลรักษาโดยการตัดหญ้ามันตัวนะคะลูกค้าอย่างน้อยเพียงเดือนละ1เตื้อเต่าอันเจ้าบริการ QDK ของน้องหยาเจ้ามีบริการตัดหญ้าตัวนะคะลูกค้าเริ่มต้นเพียง400 บาทเต่าอันติดต่อน้องหยามาได้เลยเจ้าลูกค้าที่เบอร์ 062-492-2914 เจ้าหรือว่าสะดวกแอดไลน์มาอู้กับน้องหยาก็ได้นะคะเดี๋ยวจะให้ทีมงานขึ้นไลน์ตรงนี้ฮือนะเจ้า ว่าน้องหยาต้องฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องหยาตัวนะคะส่วนใครที่อยากได้บ้านงามๆอย่างหลังนี้นะคะติดต่อเฮามาได้เลยนะคะต้องการบ้านเจียงใหม่ติดต่อที่ QDHouse Property แล้วจะมีบ้านดีๆให้คุณเลือกเจ้าน้องหยาทิ้งเบอร์ไว้ตรงนี้นะคะเบอร์ฝ่ายขายวันนี้ไปแล้วเจ้าบ๊ายบาย
สวยและก็ดูดี มีความหลากหลายไม่เหมือนใครใครบ้านที่คุณฝันราคาดีๆต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น อยากได้บ้านรสนิยมดีๆ มองมาถึงนี้ไม่เหมือนใครใครบ้านที่คุณฝันดีไซน์โดนใจ ต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น
QDHouse บ้านที่สะท้อนรสนิยมในตัวคุณ คลิก qdhouse.co.th